สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ninew channel นะคะ วันนี้นิวจะพามาพบกับหนึ่งสาวเมียนมาที่มีความโด่งดังมากที่สุดเลยตอนนี้ในโลกโซเชียลในแอปพลิเคชัน TikTok สำหรับสาวเมียนมาคนนี้เธอมีอายุแค่เพียง สิบสี่ ปีเท่านั้น แต่เธอสามารถสร้างความโด่งดังและทำให้ยอดผู้ติดตามของเธอใน TikTok ขณะนี้ทะลุไปแล้วกว่าแสนคนนะคะ ซึ่งด้วยวัยและบุคลิกของเธอทั้งอายุแค่เพียง สิบสี่ ปีและมีความน่ารักสดใสภายในตัวอย่างนี้นะคะ จึงทำให้ผู้คนในประเทศเมียนมาต่างให้ความสนใจและติดตามเธอเป็นอย่างมาก สำหรับใน Facebook Fanpage ก็เหมือนกันมีคนติดตามเธอแล้วมากกว่า หนึ่งแสน คนเช่นเดียวกันสำหรับน้องคนนี้นะคะ เธอเกิดและเติบโตที่เมืองย่างกุ้งประเทศเมียนมา ซึ่งปัจจุบันเธอก็อาศัยและศึกษาอยู่ที่เมืองย่างกุ้งประเทศเมียนมาเช่นเดียวกันนะคะสำหรับใครที่จะติดตามชมคลิปความน่ารักของสาวน้อยเน็ตไอดอลเมียนมาคนนี้นะคะ ก็สามารถติดตามได้ทางแอปพลิเคชัน TikTok ของเธอเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมภาพความน่ารักและความสดใสของสาวน้อยเน็ตไอดอลเมียนมาในวัย สิบสี่ ปีคนนี้กันได้เลยนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ทางช่อง Ninew channel ก็ขอจบการนำเสนอคลิปวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับคลิปวิดีโอหน้านั้นทางช่อง Ninew channel จะนำเสนออะไรก็ขอให้ติดตามและให้กำลังใจกันด้วยนะคะ และสำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งและกดแชร์ คอมเมนต์ลงมาพูดคุยใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ หรือว่าใครอยากจะให้ช่อง Ninew channel นำเสนอเกี่ยวกับดาราหรือเหล่าคนดังท่านไหนในประเทศเมียนมานะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ลงมาใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ทางช่อง Ninew channel ก็ขอจบการนำเสนอคลิปวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอเอ่ยคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ